สวัสดีครับ พบกับช่องเคไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเที่ยวหัวหินประจวบนะ ตอนนี้เป็นสงกรานต์ปี 64 ไม่รู้เป็นไรนะครับ เมืองไทยเทศกาลหยุดยาวทีไรโควิดระบาดทุกที ขับรถหาอาหารทะเลกินหน่อยนะครับ ที่หัวหิน มาสะดุดร้านนี้ครับ ป้ารวยปูเป็นนะ ตัวนี้เป็นสาขา2 เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับ ผมไม่ได้ใช้กิมบอลนะฮะ ภาพมันวัน สั่นๆนิดนึงนะครับ เขาบอกร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมนะ อาหารทะเลสดอร่อย เดี๋ยววันนี้มาลองชิมกันดู ผมมากับครอบครัวนะครับ 3 คน พนักงานที่นี่ดูแข็งขันดีครับ เอาใจใส่ลูกค้าดี เทคแคร์ดีตลอดเลยครับ เอาซีฟู้ดอ่ะ
รู้แล้วเอาอะไรอ่ะ ปลากระพงเอาไหมอ่ะ ไป หอยลายเอาไหมผัดหอยลาย หมึกไข่มีไหม
เอา
หมึกไข่ เอาผัดหอยลายน้ำพริกเผา ขายยัง
เอาหอยลายผัดพริกเผานะคะ
ใช่ค่ะ เอาอะไรอีกไหมเธอ โอเคไหม
เดี๋ยวหนูขออนุญาตทวนรายการอาหารนะคะ มีปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็หมึกไข่ย่าง แล้วก็หอยลายผัดพริกเผาค่ะ ข้าวเปล่าหนึ่งถุง แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้น300ค่ะแล้วคุณลูกค้ารออาหารสักครู่นะคะ
เอาน้ำข้นนะ
ครับจ้ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟเลยนะคะ
ผมสั่งอาหารไป 3-4 อย่างนะครับ เนื่องจากมากันแค่ 3 คนคงสั่งมากกว่านี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวทานไปหมดนะครับ ตาม ข้อมูลที่มีนะครับ ร้านเขาจะเปิด 10:30 นะครับ จนถึง 3 ทุ่มนะ ร้านนี้เขารับโครงการของรัฐบาลทุกโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราชนะนะครับ คนละครึ่งม.33 เรารักกันนะฮะ หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ที่นี่รับหมด เมนูวันนี้นะครับก็มีหมึกไข่ย่างนะครับ ผัด หอยลายน้ำพริกเผานะ ยำทะเลนะครับ ผมไม่ใส่วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็จะมีต้มยำนะครับ อร่อยครับ